ย้ำเตือนทุกคนว่าทำไมลิซ่าถึงเป็น the girl ที่โดดเด่นบนเวทีของเธอนั้นเหนือจริงเป็นอย่างมาก โลกของลิซ่ากลายเป็นว่าชีวิตของเธอนั้นอยู่ในนั้น ชี้ไปที่อังกฤษนะคะทางนิตยสารเดอะการ์เดียนค่ะ ก็เป็นหนึ่งในนิตยสารที่โด่งดังที่สุดในประเทศอังกฤษนะคะ ในปี 2019 เขาก็ได้ยกย่องลิซ่าให้เป็นสมาชิกที่ดีที่สุดของวงนะคะ ร่วมกับบียอนเซ่และในปี 2025 พวกเขาก็ยืนยันว่าลิซ่านั้นเป็นสมาชิกที่เก่งที่สุดของวงมาโดยตลอด และเธอนั้นก็ยังคงเป็นผู้แสดงที่ดีที่สุดในวงเสมอนับตั้งแต่การเปิดตัว ก็ถือว่าเป็นสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างเสมอต้นเสมอปลาย เต้นเอาเป็นเอาตายนะคะ กับความตอกย้ำการประทับใจ ในส่วนของ part โซโล่ของลิซ่ามีพลังเต็มไปด้วย การแสดงที่เต็มไปด้วยพลังค่ะ ซึ่งก็เป็นสื่อที่เขียนออกมาได้อย่างชัดเจน ซึ่งแฟนๆก็ชี้เลยว่าเป็นสื่อที่เขียนออกมาได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาและถูกต้องที่สุดรักเขารักลิซ่าประมาณนี้เลย